สวัสดีจ้าเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ คุณครูกุ้งก็จะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ซึ่งเด็กๆเคยเรียนมาแล้ว ยังจำได้อยู่ไหมลูก ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบหน้าตาเป็นยังไง ใครจำได้ยกมือ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน ยี่สิบ กัน เด็กพร้อมกันหรือยังคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปเรียนรู้กันเลยจ้า ประโยคสัญลักษณ์การบวก ตัวตั้งบวก ตัวบวก เท่ากับผลบวก เด็กๆจำไว้นะคะ ถ้าเราทำวิธีการบวก ผลบวกจะต้องมีค่ามากที่สุด แต่ถ้าใครบวกแล้ว ผลบวกมีค่าน้อยที่สุด นั่นแปลว่าเด็กๆได้ทำการบวกเลขผิดนะคะ ต่อมาประโยคสัญลักษณ์การลบ ตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบเท่ากับผลลบ เด็กๆจำไว้เสมอเลยว่า ถ้าเป็นวิธีการลบ ตัวตั้งจะมีค่ามากที่สุดนะ เวลาหนูเขียนประโยคสัญลักษณ์ หนูจะต้องเอาเลขที่มีค่ามากที่สุดเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง และก็ตามด้วยตัวลบ ตัวลบนี้จะต้องมีค่าน้อยที่สุดกว่าตัวตั้งนะคะ ผลลบออกมา เวลาผลลบ ผลลบนี้ก็ต้องมีค่าน้อยที่สุดเช่นกัน ถ้าผลลบมีค่ามากที่สุด นั้นแปลว่าหนูคิดเลขการลบผิดนะคะเด็กๆต่อนะจ๊ะ ตัวตั้ง ตามด้วยตัวบวกหรือตัวลบ แล้วก็ตามด้วยผลลัพธ์นะ ครูให้โจทย์มา ห้าลบสาม เท่ากับสอง สองบวกสาม เท่ากับห้า หนูดูซิว่าอะไรเหมือนกัน ตอบครูซิ สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรลูก อ่ะ ใช่ สิ่งที่เหมือนกันคือตัวเลข มีตัวเลข ห้า เลขสาม และก็เลขสอง แล้วอะไรที่ไม่เหมือนกัน ไหนน้องบอกครูสิลูก อ่ะ ใช่จ้ะ ก็คือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนั่นเอง ห้าลบสาม เท่ากับสอง สองบวกสาม เท่ากับห้า นะ ตัวเลขก็จะอยู่ทั้งสามตัวนี้ ไม่ว่าเราจะแสดงวิธีการลบหรือวิธีการบวก ตัวเลขก็จะอยู่ทั้งสามตัวที่ถูกกำหนดมา อันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะ เด็กฟังครูและตั้งใจด้วยนะจ๊ะ ฟาร์มลุงใหญ่มีสัตว์ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว มีแพะ หก ตัว มีแกะ สิบเอ็ด ตัว ครูได้สร้างโจทย์ดังนี้ จำนวนแพะรวมกับจำนวนแกะจะได้จำนวนสัตว์ทั้งหมด กี่ตัว เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ หก หก ก็คือ รูปอะไรลูก อ่ะ หก ก็คือรูปแพะบวกกับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ก็คือ รูปกระเล็กไม่ใช่ รูปแกะนะ เมื่อรวมกันแล้ว หก บวก สิบเอ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด อีกโจทย์หนึ่ง จำนวนสัตว์ทั้งหมด ลบจำนวนแพะจะได้จำนวนแกะเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด คือสัตว์ทั้งจำนวนทั้งหมด ลบด้วย หก หก ก็คือจำนวนแพะ นะ สิบเจ็ด ลบ หก เท่ากับ สิบเอ็ด ดังนั้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลขนี้ก็คือจำนวนแกะนั่นเองนะคะเด็กๆ อีกโจทย์หนึ่ง จำนวนสัตว์ทั้งหมด ลบจำนวนแกะ จะได้จำนวนแพะเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้คือ สิบเจ็ด ก็คือสัตว์ทั้งหมด ลบด้วย สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่คือจำนวนแกะ สิบเจ็ด ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ หก หก อันนี้ก็คือจำนวนแพะนะคะ เด็กๆ อย่าสับสนนะคะลูก จากที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ ครูก็มาสรุปรวมดังต่อไปนี้นะคะ จาก สิบเจ็ด ลบ หก เท่ากับ สิบเอ็ด มี สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง หก เป็นตัวลบ สิบเอ็ด เป็นผลลบ ก็จะได้ว่า หก บวก สิบเอ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด หก นี้มาจากไหน หก ตัวนี้มาจากตัวลบ สิบเอ็ด ตัวนี้มาจากผลลบ สิบเจ็ด ตัวนี้มาจากตัวตั้ง นั่นก็คือตัวลบ บวกกับผลลบเท่ากับตัวตั้ง หรือ สิบเอ็ด บวก หก เท่ากับ สิบเจ็ด ตรงนี้ เด็กๆเคยเรียนแล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการบวก ใช่ไหมคะ เราจะต้อง ใส่ตัวเลข ที่เขากำหนดมาสามตัว อย่าไปใส่ตัวเลขอื่น ถ้าใส่ตัวเลขอื่นแล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกนะลูก อ่ะ มาดูต่อ สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับสิบเจ็ด นั่นคือผลลบบวกตัวลบเท่ากับ ตัวตั้ง ตัวลบก็คือ ตัวไหนลูก อ่ะ ตัวลบผลลบก็คือสิบเอ็ด ตัวลบก็คือ หก ตัวไหนลูก อ่ะ ก็คือตัวนี้เท่ากับตัวตั้งสิบเจ็ดก็คือตัวนี้เหมือนกันนะลูก เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจกันดูสิว่าเด็กๆเข้าใจกันหรือเปล่า แปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ อ้าวหนูลองคิดสิลูก แปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ เอาแปดไว้ในใจหรือใครจะเอาห้าไว้ในใจก็ได้ แล้วหนูก็นับต่อไปนะเอาสมมุติเอาแปดไว้ในใจ นับเพิ่มไปอีกห้าเพราะเขากำหนดเลขห้ามาใช่ไหมคะ เอานับในลูกแปดและเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คำตอบคือ สิบสาม อ้าวแล้วช่องนี้เราจะใส่เลขอะไรดีล่ะ แปดลบกับอะไร ได้ห้า อืม เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ตัวเลขที่นำมาใส่จะต้องเป็นตัวเลขที่เรากำหนด นะ ที่เขากำหนดมาให้ เขากำหนดมาให้แปด ห้า แล้วก็สิบสามใช่ไหมก็คือผลลบผลบวกใช่ไหมลูก ดังนั้นตรงนี้จะใส่เลขอะไร เหลือเลขอะไรเรายังไม่ได้ใส่ลูก อ่าใช่ เลขสิบสามนั่นเอง สิบสามลบแปดเท่ากับ ห้า อย่างต่อไป สิบสี่บวกสี่เท่ากับ อ้าวคิดเลยจ้ะลูก เอาสิบสี่ไว้ในใจ นับเพิ่มไปอีกสี่ได้เท่าไหร่ บอกครูเลยนะ ถ้าใครได้ เท่าไหร่นะ อ่ะ ใช่ สิบ แปด ได้สิบแปด อ้าว สี่ลบกับอะไรได้สิบสี่ เหลือเลขอะไรที่เราที่เรายังไม่ได้ใส่ลูก อ้าว ใช่ ก็คือเลขสิบแปดนั่นเอง เราเอา ผลลบ เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษทีลูก เราเอาผลบวกมาใส่ มาเป็นตัวตั้งของการแสดงวิธีการลบ สิบแปดลบสี่เท่ากับ สิบสี่ ตัวอย่างหนึ่ง สิบสองบวกหกเท่ากับ เท่าไหร่ อ้าวคิดเลยจ้าเด็กๆ ได้แล้วบอกคุณครู เอาสิบสองไว้ในใจนะเพิ่มอีกหกครั้ง ชูนิ้วขึ้นมานะคะลูกเอานิ้วขึ้นมาคิดกันเลยเท่าไหร่จ๊ะ อ่ามีคนได้แล้วสิบสองบวกหกเท่ากับ สิบแปดดังนั้นช่องนี้เราใส่เลขอะไรคะหกลบอะไรได้สิบสองเราเหลือเลขอะไรที่ยังไม่ได้ใส่ดูบรรทัดบนเลขอะไรคะลูกอ่ะใช่คือเลขสิบแปดเก่งมากจ้า พอเข้าใจนะคะ ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้ ถ้าหนูยังไม่เข้าใจ ดูก็มันเปิดไปหลายๆรอบจนกว่าหนูจะเข้าใจนะ อ่ะวันนี้การบ้านให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ เปิดไปที่หน้าเก้าสิบสี่ ทำข้อที่หนึ่งถึงข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบมีทั้งหมดอยู่สิบข้อให้หนูใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเมื่อกี้เราได้ฝึกทำแล้วสามข้อจำได้ไหม เอาจำได้เนอะเอามาดูข้อหนึ่งก่อน เดี๋ยวครูจะทำข้อหนึ่งให้ดูก่อน สิบสองลบหก ได้เท่าไหร่ จำได้ไหมเวลาเราลบเราจะหาวิธีการลบยังไง นับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ เอออ่ะเอาหกไว้ ในใจ ใช่ไหม แล้วเราก็นับเพิ่ม นับเพิ่มไปทีละหนึ่งให้ถึงสิบสองเวลาการนับอย่าลืมชูนิ้วขึ้นมาด้วยนะอ่ะไหนเรานับสิลูกหกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองดังนั้นสิบสองลบหก เหลือเท่าไหร่คะ ใช่เหลือ ตรงนี้เราก็จะใส่เลขหก อ้าวและช่องนี้ล่ะเราใส่เลขอะไร เลขอะไรคะหกบวกกับอะไรได้สิบสอง อ่ะใช่เราก็เอา ผลลบเนี่ยมาใส่เป็นตัวตั้งซะตรงนี้ก็ใส่เลขแล้วลูกใส่เลขหกพอทำกันได้ไหมคะอ่ะถ้าพอทำกันได้แล้วหนูก็ทำเลยนะไม่ยากเลย นะ ให้หนูสังเกตนะว่า เขาให้ตัวเลขอะไรมา เราก็ใส่ตัวเลขนั้น ไม่ต้องไปใส่ตัวเลขอื่นนะคะอันนี้คือข้อสังเกตในการทำนะลูก งานนี้ส่งวันนี้ก็ได้นะ หรือจะส่งภายในพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าใครเสร็จแล้วก็ส่งนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ